ค่ะ
แม้กระทั่งเรื่องที่กระทบกระทั่งกับไทยอยู่ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันในกรณีของปราสาทพระวิหารเนี่ยปี 2502 เนี่ยเจ้านโรดมศรีหนุเนี่ยส่ง ร้องต่อศาลโลกปี 2502 ร้องต่อศาลโลกว่าเนี่ยปราสาทพระวิหารเนี่ยแท้จริงแล้วอยู่ใน เขตอำนาจของกัมพูชานะไม่ใช่ของไทยก็ไปร้องกับศาลโลกแล้วเขาก็ต่อสู้เรียกร้องจนกระทั่งมาถึงปี
ค่ะ
2505 ซึ่งศาลโลกก็ได้ตัดสินไปแล้วว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชานะครับเป็นตัวในเรื่องของตัวปราสาทแล้วนำมาซึ่งต่อมานี่ก็คือมีปัญหาเรื่องพื้นที่ซึ่งยังไม่จบอยู่ปัจจุบันนะ
ค่ะ ค่ะแม้แต่เรื่องของการปกครองเวลาที่มีปัญหาอะไรก็ตามเวลาที่เกิดขึ้นในการปกครองประเทศพระองค์ท่านก็จะทรงแก้ไข
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ใช่ก็ชัดเจนที่สุดก็คือในกรณีที่มีการเลือกตั้งนะครับมีการเลือกตั้งปี 2530 36 นะครับช่วงเลือกตั้งหลังจากการเลือกตั้งทั่วไปแล้วเนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นเลือกตั้งครั้งแรกหลังจากที่
ค่ะ
โดน ระบอบของพอล พตเข้ามาปี 2518 ถึงปี 2522 แล้วก็หลังจากนั้นมาก็คือ เวียดนามก็เข้ามาเรียกว่ามาครอบงำก็ว่าได้หลังจากนั้นแล้วคือเจ้านโรดมศรีหนุก็เองก็เป็นคนที่ฟ้องต่อชาวโลกให้กลุ่มหนึ่งของชาวที่เวียดนามที่เข้ามาอยู่ให้ออกไปนะครับเมื่อออกไปแล้วก็คือจัดทาง
ค่ะ
UN ก็เข้ามาจัดการเลือกตั้งปี 2536 จัดการเลือกตั้งแล้วปรากฏว่าพรรคสองพรรคได้คะแนนเสียงไม่ต่างกันมากนักคือพรรคราชโอรสของพระองค์คือพระเจ้านโรดมรณฤทธิ์แล้วก็พรรคของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยได้คะแนน
ค่ะ
ก้ำกึ่งกันอยู่แล้วเสร็จแล้วก็ไม่สามารถจะ เคลียร์กันได้ว่าใครจะเป็นนายกในที่สุดก็คือเข้าไปหาพระองค์เนี่ยพระองค์ก็หาทางออกให้ด้วยการว่าเอางี้ก็แล้วกันในเมื่อบ้านเมืองของเราในบอบช้ำมามากพอแล้ว ฆ่ากันมากมายคือตายกันมาเยอะแล้วดังนั้นเองไม่มีเหตุผลใดๆอีกแล้วที่จะต้องเกิดสงครามอีก
ค่ะ
ก็คือให้เป็นนายก2คนไปเลยคนที่1และคนที่ 2 ครับเป็นประคองปรากฏขึ้นครั้งแรกในโลกนะครับพิเศษมากในกัมพูชาก็ถือว่าสุดยอดในเรื่องของการที่หาทางออกให้กับประเทศชาติโดยที่ไม่ต้องให้เกิดสงครามระหว่างกันก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระราชอัจฉริยภาพอย่างหนึ่งของพระองค์เหมือนกัน
เป็นการปกครองพิเศษมากๆเลยนะคะ ค่ะพระราชพิธีที่เราเห็นกันนะคะคุณสัจภูมิคะนอกเหนือจากเป็นพระราชพิธีสำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยยังให้เห็นความผูกพันแล้วก็ความใกล้ชิดระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ ครับ ครับ
กับประชาชนชาวกัมพูชาด้วยเรียกได้ว่าเป็นพระราชพิธีที่ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมเป็นอย่างมากด้วย
ครับผม ครับผม
นะคะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยนะคะทำให้เราเห็นภาพประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรม
ครับ
หลายๆอย่างเลยนะคะอย่างเมื่อสักครู่นะคะคุณสัจภูมิพูดถึงเรื่องบทเพลงนะคะที่เปิดรายการมา
ครับผม ครับ ครับ ครับ
แม้แต่เรื่องของพระเมรุ
ครับ
นะคะก็มีความเชื่อที่คล้ายคลึงกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมใช่ครับมีความเชื่อที่คล้ายคลึงอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่ว่าแท้จริงแล้วราชสำนักต่อราชสำนักตั้งแต่รัชกาลที่1จนกระทั่งถึงรัชกาลที่5เนี่ยเรามีการไหลเลื่อนกันแล้วก็ ที่บอกว่า พระมหากษัตริย์กัมพูชาเองก่อนที่จะแต่งตั้งเนี่ยก็คือต้องได้รับการแต่งตั้งจาก สำนักสยามเป็น
ค่ะ
ดังนั้นเองก็คือระหว่างการที่อยู่ด้วยกันหลายร้อยปีไหลเลื่อนซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็มีการถ่ายเทไหลเลื่อนทางด้านวัฒนธรรมก็มีการถ่ายเทกันขึ้นมาดังนั้นเองก็จึงไม่ใช่เรื่องแปลกว่าประเพณีพระราชพิธีในเรื่องพระบรมศพเนี่ยจะคล้ายคลึงของเรามากแม้กระทั่งดูลึกเข้าไปในส่วนของลวดลายก็เหมือนกันก็คือมีลักษณะคล้ายคลึงกันมาก ครับผม
แม้แต่เรื่องของความเชื่อเรื่องพระเมรุ ก็คล้ายคลึงกัน
ครับผม คล้ายคลึงกันครับผม
นะคะเรียกได้ว่ามีรากมาจากที่เดียวกัน
ครับผม
นะคะทีนี้ความยิ่งใหญ่ของพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
ครับ
ในวันนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะคุณสัจภูมิคาดว่าความยิ่งใหญ่ในวันนี้จะถูกจารึกไว้อย่างไรบ้าง
ครับผมว่าก็ ต้องจารึกไว้ในเรื่องคือพิธียิ่งใหญ่เนี้ยคือแท้จริงแล้วในกัมพูชานี้ห่างหายมานานนับประมาณสักน่าจะประมาณสัก50
ค่ะ
ปีได้นะครับตั้งแต่ สมเด็จตาของพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วก็ที่พระองค์ขึ้นมาแล้วต่อจากนั้นมาก็งานที่ใหญ่ๆลักษณะนี้แทบไม่มีเกิดขึ้นคืองานใหญ่ลักษณะนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นในรอบประมาณสัก50 ปีของกัมพูชาเองเขาก็ทุ่มเต็มที่อย่างงบที่อย่างที่บอกก็คือประมาณ36 ล้านเกี่ยวกับพระบรมศพเนี่ยก็คือมาจัดเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดและอย่างหนึ่งก็คือแขกเรือที่เชิญมาก็คือระดับของ ทั้งเจ้าชายจากญี่ปุ่นแล้วก็นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสแล้วก็ผู้นำต่างชาติต่างๆก็หลั่งไหลกันมาก็ส่วนหนึ่งก็คือว่าส่วนหนึ่งที่มาดูเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือนอกจากมาร่วมพระบรมศพแล้วก็มา
ค่ะ
ดูในเรื่องของศิลปะต่างๆในพระพิธีและพิธีขั้นตอนพิธีต่างๆเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ก็คือสืบทอดมายาวไกลแล้วในตั้งแต่บรรพกาลของกัมพูชาแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่านานาประเทศหลายประเทศทั่วโลกเลยให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจ
ครับ ครับผม
กับพระราชพิธีในครั้งนี้นะคะค่ะจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้ไหมคะในความเห็นของคุณสัจภูมิ
ครับผมครับ ด้าน
ด้านการปกครองหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน
ของกัมพูชา
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าในแง่ของความศรัทธาของชาวกัมพูชาต่อเจ้านโรดมศรีหนุนี่ต้องใช้คำว่าตราไว้ในดวงจิต
ค่ะ
ก็คือจะอยู่ในใจของชาวกัมพูชาตลอดไปแต่ต่อ มาในยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยคือเป็นพระองค์เจ้านโรดมศรีหมุนีนี่แล้วก็ ตอนนี้ที่ปกครองอยู่ปัจจุบันนี้นะครับทีนี้
ค่ะ
ต้องเข้าใจว่าสภาพของบ้านเมืองแล้วก็โลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากแล้วดังนั้นเองมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเชื่อถือและศรัทธาก็มีบ้างเป็นเรื่องธรรมดาและอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าปัจจุบันนี้คือบทบาทของเจ้าของกษัตริย์ของกัมพูชาปัจจุบันองค์ปัจจุบันเนี่ยถ้ามองกันจริงๆแล้วด้วยใจเป็นธรรมแล้วก็ไม่ได้นั่นก็คือบทบาทเนี่ยค่อนข้างจะไม่มากนักแต่ว่ามองในเรื่องของ เรามาบทบาทของสมเด็จฮุนเซนมากกว่าซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีดังนั้นเองก็คือเรื่องของเรื่องก็คือพระราชอำนาจเนี่ยได้ถ่ายโอนมาในเรื่องพระราชอำนาจเนี่ยเหมือนกับว่าได้การถ่ายโอนมาในรูปภาคการเมืองไปแล้วดังนั้นเองก็คือว่าถ้าเจ้านโรดมศรีหมุนีเนี่ยไม่ ไม่สามารถออกมาเคลื่อนไหวเพื่อที่จะ สร้างผลงานเพื่อให้ดึงใจชาวกัมพูชาไว้ได้เหมือนพระราชบิดาเนี่ยต่อไปเนี่ยพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์อาจจะลดน้อยถอยลงไปด้วยเงื่อนไขของโลกปัจจุบันและก็เงื่อนไขของทางการเมืองอาจจะลดน้อยถอยลงซึ่งปัจจุบันจะเห็นได้ว่าเรื่องราวต่างๆก็แล้วแต่ในกัมพูชาที่เกิดขึ้น
ค่ะ
คนที่ตัดสินใจได้และคนที่สามารถขับเคลื่อนไปได้ก็คือสมเด็จฮุนเซน อันนี้ก็เป็นเหมือนว่า เป็นเหมือนว่ามองปัจจุบันก็เริ่มจะเห็นอนาคตแล้วว่าจะเป็นยังไงครับผม
ค่ะนอกเหนือจากเรื่องราวของความผูกพันของสถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชนชาวกัมพูชาแล้วนะคะเดี๋ยวศิลป์สโมสรช่วงหน้าค่ะเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะติดตามกันต่อค่ะในศิลป์สโมสรค่ะ
ឥឡូវយើងបែកគ្នាហើយយើងបែកព្រះបិតាយើងហើយហើយពុកដល់ឆ្នាំយើងហើយព្រះអង្គឃ្លាតឆ្ងាយពីខ្ញុំម្ចាស់ហើយកូនឈ្មោះងាររបស់ព្រះអង្គសូមឧទ្ទិសកុសលផលបុណ្យឲ្យព្រះអង្គកើតនៅឋានសួគ៌ព្រះអង្គអើយងាកក្រោយមើលប្រជាពលរដ្ឋយើងទាំងអស់គ្នា។